ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านเราไปสถานที่แห่งไหนเขาก็ต้องคุมโทนบรรยากาศเนาะให้ผู้เข้าไปแล้วมีความรู้สึกนั้นๆเช่นเราไปพิพิธภัณฑ์ก็ต้องคุมโทนบรรยากาศให้รับรู้ถึงประวัติศาสตร์เราไปที่โบสถ์เราไปที่วัดก็ต้องคุมโทนให้บรรยากาศเป็นถึงความบริสุทธิ์ความสุขใจสบายใจไม่วุ่นวาย เป็นแง่คิดให้โยมว่าอย่าลืมคุมโทนใจของเรานะด้วยศีล กายวาจาด้วยการภาวนาคือคุมใจนั่นเอง ถ้าไม่คุมแล้วเราก็ความร้อนมันออกมาเรื่อยๆผลิตมาเรื่อยๆแล้วเราจะทุกข์ทรมาน นะอย่าถืออารมณ์เป็นใหญ่ เลยพุทธกาลบีพระโพธิสัตว์เกิดเป็นพญาสุนัขอยู่ที่สุสานเก่า วันดีคืนดีเนี่ย รถของเจ้าเมืองเนี่ยที่ถูกห่อหุ้มด้วยหนังสวยงามเนี่ยถูกฝนตกแล้วสุนัขที่ถูกเลี้ยงไว้ก็ลงมาแทะเล่นแทะไปแทะมาเจ้าเมืองเห็นโกรธสิ บอกทหารเจอหมาที่ไหนฆ่าให้หมด นะ ก็ฆ่าไล่ฆ่าหมดเลยไล่ฆ่าเต็มไปหมดจนหมาเนี่ยมันจะต้องวิ่งไปหาพญาสุนัข บอกว่าพวกเราถูกใส่ร้ายนะ พญาสุนัขก็เลย นึกถึงบารมีของตนเองที่เคยทำมา ขอให้ได้เดินก้าวไปข้างหน้าแล้วเข้าไปในที่อยู่ของเจ้าเมืองแล้วได้ไปคุยกับเจ้าเมืองให้ได้นึกถึงบารมีที่ตนได้สั่งสมมาพระโพธิสัตว์ที่เกิดเป็นสุนัขนั้น ไปมุดอยู่ใต้ที่นั่งของ เจ้าเมือง วันที่เจ้าเมืองกำลังสั่งให้ทหารฆ่าสุนัขนั้น โผล่ออกมาเลยทันทีพญาสุนัขแล้วถามว่าท่านฆ่าทำไมด้วยเหตุอะไร มันแทะรถของข้าตัวไหนที่แทะข้าไม่รู้ แล้วท่านจะบอกได้ยังไงว่าตัวนั้นเป็นตัวที่ฆ่า แล้วท่านสั่งฆ่าทุกตัวไหมไม่แล้วตัวไหนที่ท่านไม่ได้สั่งฆ่าสุนัขที่ข้าเลี้ยงไงไม่ได้สั่งฆ่า นั่นแสดงว่าท่านกำลังบอกว่าให้ทหารนั้นสั่งฆ่าเฉพาะ หมาที่จรจัดเล่ร่อน แต่หมาที่ท่านเลี้ยงท่านไม่ได้สั่งฆ่านั่นหมายความว่าท่านขาดความยุติธรรม เจ้าเมืองเริ่มสะอึกแล้วนะเริ่มสะอึกแล้ว แล้วท่านรู้ไหมล่ะ ว่ามันใช่หมาของเราไหมที่เป็นคนแทะหนังรถของเรา นะข้ารู้ ทำยังไงบอกมา ให้ท่านไปเตรียมหญ้าชุบด้วยน้ำมันข้อวัวแล้วให้สุนัขท่านกินดู พอกินไปแล้วเดี๋ยวรอมันขับถ่าย ปรากฏว่าไม่ต้องทันขับถ่ายแล้วอ้วกออกมาก่อนเลย ออกมาทั้งหญ้าออกมาทั้งหนังที่กินไป นี่ พญาสุนัขเริ่มเห็นแล้วว่าโอ้เจ้าเมืองเริ่มยอมแล้วนะก็เลยสอนว่าการเป็นเจ้าเมืองที่ดี ควรจะมีธรรมในการปกครองบ้านเมืองอย่างแรกคือความไม่ประมาทนะก็คือต้องมีสติหน่อยอย่าถืออารมณ์เป็นใหญ่ นะการที่เราถืออารมณ์เป็นใหญ่เนี่ยมันบดบังปัญญาของเรา แล้วก็ทำแต่สิ่งผิดพลาดอยู่เสมอ นะดังนั้นแล้วคุมอารมณ์คุมโทนให้ดีแล้วมีศีลอยู่ตลอดเวลาเพื่อคุมกายวาจาให้ดีภาวนาคุมใจให้ดี การที่เรามั่นใจว่าปัญญาเรานั้นฉลาดเป็นกฎอย่าลืมนะปัญญาก็ทำให้เราตายได้ถ้าเกิดประมาท ดังนั้นคุมโทนต่างๆให้ดี นะ ยกอารมณ์มาเป็นใหญ่เมื่อไหร่วันนั้นเราบาดเจ็บทันทีเป็นแง่คิดนะโยมนะดังนั้นคุมโทนไว้ดีๆด้วยการทำสมาธิคุมใจไว้ให้ดีด้วยการฝึกฝนจิตใจจากการทำสมาธินั่นแหละแล้วก็คุมกายวาจาให้ดีด้วยการรักษาศีล แล้วเราจะไม่บาดเจ็บ ถ้าเกิดเราคุมไว้ให้ดีสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร